เอ็นดูสุดๆ เปิด 6 โมเมนต์คุณแม่มือใหม่ เลี้ยงลูกน้อยด้วยตัวเอง เป็นคุณแม่มือใหม่นั้นไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ แต่เราคุณแม่คนดังปี 2023 นี้ก็ทำหน้าที่กันอย่างดี เลี้ยงลูกน้อยด้วยความเอาใจใส่ แต่ว่าจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ หญิงกัญญพัฒน์นักแสดงสาวสวยที่กลายเป็นคุณแม่ยังสาวไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่คลอดน้องโคตาไปเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานับตั้งแต่เบบีลืมตาดูโลก เราก็จะได้เห็นคุณแม่หญิงดูแลน้องไม่ห่าง อวดภาพน่ารักน่ารักของหนูน้อยมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เป็นคุณแม่มือใหม่ แต่ดูเชี่ยวชาญไม่เบา เห็นแล้วก็น่าชื่นชมอย่างมากจริงๆค่ะ ไอซ์อภิสรา นางร้ายหน้าสวยขวัญใจหนุ่มไทยทั้งประเทศ ที่ล่าสุดก็กลายเป็นคุณแม่แล้วอีกคน หลังคลอดลูกสาวคนแรกอย่างน้องเลอาไปเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา บอกเลยว่าน้องนั้นน่ารักนุ่มนิ่ม อินเตอร์ได้คุณพ่อ และสวยคมได้คุณแม่ตั้งแต่เด็กๆ แถมคุณแม่ไอซ์ก็ยังเลี้ยงแบบไม่ห่างตัว อบอุ่นแทนไม่น้อย แล้วก็ทำได้ดีอย่างมาก สมกับเป็นคุณแม่ไอซ์คนเก่งจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ตาลกัญญาต้อนรับอีกหนึ่งชีวิตที่มีค่าไปเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันสำหรับคุณแม่ตาลที่ได้ให้กำเนิดน้องเนเน่ลูกสาวคนแรกไป สร้างความยินดีให้กับตัวเธอเอง ครอบครัวและแฟนๆรวมไปถึงหลายคนนั้นก็เอ็นดูหนูน้อยกันอย่างล้นหลาม บอกเลยว่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่มือใหม่ที่ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เลี้ยงน้องเนเน่กับมือ เรียกได้ว่าไปไหนก็กระเตงลูกน้อยไปด้วยทุกที่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักอย่างมากเลยล่ะค่ะ น้ำหวานเขมจิรา คุณแม่คนสวยภรรยาสาวของเดจำรัดหนึ่งในสมาชิกวงไทเทเนียม ที่ตั้งแต่กลายเป็นคุณแม่ก็เห็นถึงความคลั่งรักลูกน้อยอย่างน้องโรสเบล่า หลังจากที่น้องนั้นได้ลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา เธอก็มักจะคอยอัปเดตรูปน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง มีภาพที่เจ้าตัวอุ้มลูกสาวไว้อย่างอบอุ่น เห็นแล้วก็รู้เลยว่าน้องโรสเบล่าต้องโตมาอย่างดีแน่นอน ดาเอนโดรฟิน คุณแม่เสียงดีที่เพิ่งจะให้กำเนิดลูกชายคนแรกอย่างน้องเดเมียน ไปเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา บอกเลยว่าน่ารักน่าชังสุดๆ เห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ ไม่แปลกที่คุณแม่ดาจะหลงรักมากขนาดนี้ แถมบ้านนี้เขาก็เลี้ยงลูกด้วยเสียงเพลง บอกเลยว่าหนูน้อยผ่อนคลายสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่อบอุ่นอย่างมากอีกด้วย แพทริเซียกู๊ดนางเอกสาวสวยที่ตอนนี้ก็กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดง หลังคลอดลูกสาวน้องเอลิเซียไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งก็สร้างความยินดีให้กับแฟนๆทั้งประเทศ โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่อย่างสาวแพทที่ก็ติดลูกสาวสุดๆเช่นเดียวกันโพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยรัวๆแถมยังมีคลิปที่เจ้าตัวเลี้ยงเองกับมือออกมาให้เห็น รับรู้เลยว่าเป็นคุณแม่ที่คลั่งรักสุดๆเพราะน้องเอลิเซียตอนนี้ก็อายุครบ1 เดือนเต็มๆแล้วจำมั่มขึ้นไม่เบา ไม่แปลกที่คุณแม่แพทจะติดน้องมากๆ ดูหน้าก็รู้เลยว่าหมั่นเคี้ยวมากขนาดไหน บอกเลยว่าในคลิปนั้นน่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยจริงๆ